สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ การทำนายดวงของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม และลัคนาราศีเมษคือผู้ที่นำวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดไปผูกดวงนะคะ แปะลิงก์การผูกดวงไว้ที่ description ใต้คลิปนี้แล้ว ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษ ขอไพ่ได้ทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวเมษเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในปีหน้านี้เดือนแรกของปี เหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีเมษบ้าง การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ The World ความอุดมสมบูรณ์ เก้าไม้เท้า ห้าไม้เท้า Nine of Pentacles The Hierophant อืม Eight of Pentacles ห้าถ้วย Five of Cups Three of Wands Two of Cups Hangman ชาวเมษคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสมหวัง ความอิ่มเอม ความสุข จะบังเกิดกับชาวราศีเมษ ไพ่ The World คือไพ่ของความบริบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ โลกที่เต็มไปด้วยธัญญาหาร พืชพันธุ์นะคะ ความอิ่มเอม ดังนั้นชีวิตของชาวเมษจะไม่ลำบาก จะมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะได้อิ่มอกอิ่มใจได้เดินทางท่องเที่ยว บางคนอาจจะได้มีความสุขกับครอบครัวกับคนรัก หรือได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ต่อไปไพ่เก้า ไม้เท้า เก้าไม้เท้าคือลักษณะของงานที่เยอะค่ะ เดือนมกราคมอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ อาจจะต้องเหนื่อย ต้องรับผิดชอบนะคะ ซึ่งคุณอาจจะนึกท้อแท้หรือว่ารู้สึกว่าคุณ ไม่ค่อยที่จะโอเคกับงานที่เยอะในช่วงนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นมันจะเป็นงานที่เยอะแต่คุณจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อย happy อาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่คุ้มค่า งานหนักแต่รายได้น้อยนะคะ งานเยอะขายของดีแต่กำไรน้อย ดังนั้นคุณอดทนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังทุ่มเทลงไปนั้นนะคะ ในช่วงแรกอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันไม่ยุติธรรมกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้รายได้น้อยหรือว่าได้กำไรน้อย แต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะขายของแล้วได้กำไรน้อย แต่อาจจะได้ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำนะคะ คุณอาจจะทำงานไปแล้วล่วงเวลาไปแล้ว แต่ดูรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเหนื่อย แต่ต่อไป ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะได้พัฒนาได้ก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไพ่แปด ไม้เท้าเกิดขึ้นมานะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับงานการที่มันหนักหรือภาระที่รับผิดชอบเกินไปนั้น เดี๋ยวต่อไปนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะเกิดความก้าวหน้านะคะ จะเกิดความรุ่งเรือง ทำธุรกิจก็จะขยายงานขยายสาขาธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาที่ทำอะไรแรกๆนะคะ อย่าเพิ่งไปนึกท้อใจ อย่าเพิ่งไปนึกหวังผลกำไรนะคะ ผลประโยชน์ที่มากจนเกินไป การที่เราให้ก่อนนะคะ การที่เรามีจิตที่คิดจะให้ก่อนนั้นนะคะ ผลตอบแทนมักจะกลับคืนมาแบบมหาศาล แต่ถ้าเราทำอะไรหวังแต่ผลตอบแทนนะคะ หวังแต่ผลกำไร หวังแต่สิ่งที่มันจะเอาเข้าตัวเราเอง ไม่ได้นึกถึงการให้ คุณอาจจะต้องผิดหวังนะคะ เพราะว่าจิตมันไม่บริสุทธิ์เนาะ จิตมันไม่ได้เกิดจากกุศลนะคะ ดังนั้นขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณได้ทำลงไปหาทำลงไปนั้นนะคะ การที่คุณมีจิตที่คิดจะให้นั้น สิ่งที่ตอบแทนคืนมามักจะเป็นอะไรที่สมหวังมีความสุขและได้รับผลประโยชน์มากนั่นเองค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ อัศวินถือเหรียญ หมายความว่าคุณจะมีเงินเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณยิ่งขยัน ถ้าคุณยิ่งเป็นคนมองการไกลนะคะ และเป็นคนที่ฉลาดเนี่ย คุณจะหาเงินได้เยอะเลยค่ะนะคะ เงินทองสมัยนี้จะว่าหาง่ายก็ง่าย หายากก็ยากนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะฉลาดไหม คุณจะมีความกระตือรือร้นไหม หรือว่าโอกาสที่เข้ามานั้น มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ หยิบโอกาสนั้นมาสร้างเป็นเงินเป็นทองมาสร้างผลกำไรมาสร้างผลประโยชน์ให้กับคุณไหมนะคะโอกาสเปิดนะคะใครที่ทำธุรกิจคุณจะมีโอกาสธุรกิจเนี่ยหาเงินให้คุณได้มากนะคะคุณจะทำเงินได้มากจากธุรกิจการงานความที่คุณเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจนะคะคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณเป็นพนักงานประจำนะคะการงานของคุณสิ่งที่คุณทำนั้นนะคะขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียรนะคะแล้วก็มีความคิดที่จะพัฒนาตัวเองให้มีความเก่งความคล่องนะคะมีนวัตกรรมต่างๆเอามาช่วยสมัยนี้เนี่ยความรู้หาได้ง่ายนะคะเปิดอินเทอร์เน็ตมา YouTube Google ตอบได้แทบทุกอย่างเลยนะคะพยายามที่จะพัฒนาตัวเองค่ะการที่คุณรักความก้าวหน้าพัฒนาตัวเองนั้นจะช่วยทำให้คุณมีเงินมากขึ้นนะคะจากสติปัญญาและการพัฒนาตัวเองความใฝ่รู้ของคุณนะคะขอให้คุณกระตือรือร้นที่จะหาหาเงินนะคะเงินทองนั้นน่ะหาได้ง่ายสมัยนี้บางคนเนี่ยแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะแค่ไปศึกษาวิธีการที่จะ present สินค้าหรือว่าการโพสต์อะไรก็ตามเนี่ยบางทีนะคะคุณก็หาเงินได้ง่ายๆแล้วความรู้อยู่ในอินเทอร์เน็ตความรู้อยู่ในอากาศนะคะอยากให้คุณเนี่ยศึกษาในตรงนี้แล้วจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปนะคะไพ่พระไพ่สังฆราชเกิดขึ้นมาไพ่เตือนว่าระวังจะมีความขัดแย้งหรือมีปัญหากับครูบาอาจารย์นะคะผู้ทรงภูมิความรู้ โค้ชนะคะหรือคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือให้แรงบันดาลใจสอนศาสนาต่างๆนะคะและอีกในหนึ่งเตือนว่าได้เวลาที่จะต้องเติมบุญแล้วค่ะนะคะตอนนี้รู้สึกว่าบุญจะน้อยลงแล้วนะใช้บุญมาเยอะแล้วนะคะดังนั้นได้เวลาที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเติมบุญให้กับชีวิตของตัวเองได้แล้วค่ะนะคะปีใหม่นี้นะคะก็อยากจะให้ชาว ราศีเมษและลัคนาราศีเมษเนี่ยไปทำบุญกันนะคะจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะเอาแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นการไปทำบุญตักบาตรนะคะถวายสังฆทานบริจาคทานให้อาหารสัตว์ที่เป็น สัตว์จรจัดนะคะต่างๆนานาอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะทำไปเถอะค่ะเป็นการเติมบุญให้กับตัวเองนะคะพลังบุญเนี่ยมีพลังอานิสงส์มากๆเลยเวลาที่คุณจะตกทุกข์ได้ยากหรือมีเคราะห์กรรมต่างๆบุญที่คุณสร้างไว้น่ะจะได้มาปกป้องคุ้มครองคุณนะคะและเวลาที่คุณจะเกิดเรื่องร้ายๆนะคะก็บุญกุศลนี่แหละค่ะที่จะเข้ามาช่วยให้คุณรอดพ้นจาก ค่ะก็พลังบุญเนี่ยแหละค่ะจะมาปกป้องคุ้มครองนะคะถึงเวลาที่เอ่อเราเจอเรื่องวิกฤตอะไรบุญกุศลก็จะมาช่วยเราทำให้เรื่องร้ายๆนะคะมันทุเลาเบาบางกลายเป็นเรื่องที่ไม่หนักไม่หนาพอที่จะรับมือได้ค่ะนะคะต่อไปค่ะไพ่ที่ดีอีกไพ่หนึ่งนะคะไพ่ Eight of Pentacles ใบนี้นะคะ ใบนี้ก็คือไพ่ของเงินนั่นเองค่ะนะคะ เงินทองกองโตนะคะ เงินจะเข้ามือมากยิ่งขึ้น ในอนาคตเนี่ยนะคะ ในเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะมีเกณฑ์ได้โชคนะ ได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคนะคะ ซึ่งเอ๊ะโชคจะมาจากไหน อาจจะมาจากการงานก็ได้ค่ะนะคะ การงานของคุณผลกำไรจากธุรกิจการงานนะคะ ผลตอบแทนจากการทำ โอ ที การรับงานเยอะต่างๆ เงินได้มากขึ้นนะคะ หรือเงินทองเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของบุญกุศลที่คุณทำนะคะ ดวงชะตาของคุณจะมีโชค อาจจะได้เงินจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ แฟนให้เงินหรือว่าพ่อแม่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยปันมรดกให้ให้เงินให้ทองนะคะ หรือบางคนเนี่ยโชคอาจจะได้มาจากการที่คุณได้โชคทางด้านการเสี่ยงก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคแล้วได้รับเงินก้อนใหญ่ ก็ถือได้ว่าดวงมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่โชคก้อนโตนะคะ จะมีเงินเข้ามาอาจจะเข้ามาทางไหนก็ได้ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนว่าจะเปิดด้านไหนนะคะ ต่อไปค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือใบนี้นะคะ ใบนี้นั่นคือไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยต้องระมัดระวังนะคะ การผิดหวังทะเลาะกับแฟนนะคะ ขัดใจกันนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณตั้งความหวังอะไรไว้สักอย่างหนึ่งกับใครบางคนหรือบางเรื่องบางราวกับการงานก็ได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะผิดหวังนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเศร้าเสียใจหรือมีความทุกข์เข้ามาในจิตใจนะคะ ก็เตรียมตัวก็แล้วกันนะคะว่าบางทีเราอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะ บางทีแม้แต่ตัวเราเองเรายัง control ไม่ได้เลยอะ แล้วเราจะไปคาดหวังอะไรกับคนคนรักหรือว่าสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ การที่เราเตรียมใจนะคะ แบ่งใจไว้ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เตรียมใจไว้ก่อนเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่ต้องเจ็บมาก ไม่ต้องทุกข์มากนะคะ ก็ถ้าไม่ถ้าไม่คาดหวังก็จะได้ไม่ต้องผิดหวังค่ะ ต่อไปค่ะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่สามไม้เท้า สามไม้เท้าคือการคุยกันดีค่ะ ความสัมพันธ์ภายในบ้าน ภายในครอบครัวราบรื่นนะคะ ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องทุกข์ใจวิตกกังวล หรืออาจจะได้มาเจอกันนะ ในช่วงปีใหม่เนี่ยญาติพี่น้องนะคะ ได้กลับมาพบกัน ได้กลับมาหากัน ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ได้พบหน้า ได้เฮฮา ได้พูดจา ได้กินข้าวร่วมกัน ความสัมพันธ์อันดีนะคะ มีแนวโน้มที่จะคุยกันในเรื่องของธุรกิจการงาน อาจจะได้ทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวหรือว่าเครือญาติหรือคนที่สนิทกันด้วยก็ได้นะคะ เกณฑ์ดีมากๆเลยต่อไปความคิดภายในใจนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงความรัก คิดถึงคนรัก หรือคิดถึงคู่ครองอยู่นะคะ บางคนคู่ครองอยู่ไกล แล้วก็ปีใหม่เนี่ยจะได้มาเจอกัน ได้มาหากัน ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงแห่งความสุขนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะคิดถึงกัน เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้มาเจอกัน ดังนั้นในเรื่องของคู่ครองคนรักเพื่อนสนิทนะคะ คู่ของคุณ life partner ต่างๆเนี่ย ก็อยู่ในความคิดอยู่ในภายในใจ หรือบางคนอาจจะอยากมีแฟน อยากมีคู่ปีใหม่ละ โสดมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนมีคู่นะคะ ก็คิดถึงเรื่องของคู่ครอง คิดถึงคนที่ มีความสัมพันธ์ทางด้านจิตใจนะคะ ใบสุดท้ายค่ะได้ไพ่ The Hangman The Hangman หมายถึงความทุกข์ทนนะคะความทุกข์ทรมานทุกข์ทนมีเรื่องไม่สบายใจแน่นอนถ้า The Hangman เกิดขึ้นมานะคะไม่มีอะไรที่ happy หรอกแต่ตอนท้ายไม่แน่นะตอนท้ายอาจจะ happy ก็ได้นะคะถ้าในกรณีที่บางคนน่ะกำลังฝึกฝนตัวเองนะคะกำลังที่จะอ่าอย่างเช่นคุณกำลังที่จะลดบุหรี่ตัดบุหรี่นะคะกำลังเยียวยาในเรื่องของสารเสพติดต่างๆนะคะกำลังจะงดกาแฟงดเหล้าแบบนี้คุณกำลังทุกข์ทนทรมานกับสิ่งเหล่านี้อยู่แต่พอคุณผ่านมันไปได้นะคะคุณอดได้คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นเหมือนคนปกติกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะคะจากแฮงแมนกลายเป็นคนที่มาเดินดินธรรมดาปกตินะคะดังนั้นความทุกข์ทนที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้นนะคะเมื่อคุณผ่านความทุกข์ทนไปแล้วคุณจะพบกับความสุขชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งเป็นด้านตรงข้ามจากที่แย่ๆทุกข์ทนก็จะกลับเป็นดีขึ้นและมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาทำนายกันเป็นเรื่องกันนะคะว่าเป็น <laughs> เป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเราจะขอไพ่ได้ช่วยทำนายค่ะว่า อะไรบ้างที่ไพ่อยากจะบอกให้กับชาวเมษ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน การวางไพ่แบบ Celtic Cross แบบ basic นะคะแบบโบราณอันนี้จะเป็นการเรียงร้อยถ้อยคำเหมือนการตอบคำถามนะคะเราจะเปิดไพ่สามใบนะคะเพื่อที่จะให้ไพ่เนี่ยได้ทำนายออกมาตามที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ขออำนาจเบื้องบนได้ช่วยทำนายนะคะผ่านหน้าไพ่ค่ะว่า เบื้องบนอยากจะบอกอะไรผ่านหน้าไพ่ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษในเดือนมกราคมชีวิตของชาวราศีเมษจะพบเจอกับอะไรหรือต้องระมัดระวังอะไรบ้าง เด็กถือถ้วย ราชาดาบ และไพ่ The World สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะคุณเมษคะ ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ที่คุณมีนั้นจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นและประสบความสำเร็จใครที่ทำงานอาร์ตงานด้านครีเอทีฟนะคะหรืองานด้าน production ต่างๆคุณมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จนะนะคะความคิดสร้างสรรค์จะนำพามาซึ่งความก้าวหน้าความเฉลียวฉลาด skill ประสบการณ์และความสำเร็จนะคะคนที่ทำงานด้านนี้นะคะไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามการที่คุณใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไปนั้นจะช่วยทำให้คุณน่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นพบกับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้าและความเก่งของคุณจะฉายแววนะคะ อัศวินถือถ้วย เจ็ดถ้วย สามเหรียญ เอาละค่ะ การเงินจะดีขึ้นนะคะ คุณเมษ การที่คุณน่ะ ทำงานแล้วมันเป็นงานที่คุณรู้สึกว่า คุณทุ่มเทกับมันน่ะ แล้วคุณใฝ่ฝันน่ะ คุณมีความคิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองนะคะ คุณสามารถทำให้เป็นจริงได้นะนะคะ อะไรที่คุณก็ตามที่คุณใฝ่ฝันคุณคุณจะได้อย่างที่คุณปรารถนานะ มาจากมาจากไหน สิ่งที่คุณปรารถนาบางคนอาจจะอยากได้ที่ดินนะ บางคนอาจจะอยากได้บ้าน บางคนอาจจะอยากได้คนรักที่ดี บางคนอาจจะอยากได้เอ่อ จิวเวลรี่นะคะ อยากได้ของสวยงาม อะไรก็ตามที่คุณปรารถนาอยากจะได้นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานั้นจะมีโอกาสเป็นจริงได้ โดยการที่คุณจะต้องไปขอความช่วยเหลือคนอื่น หรือ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ไพ่สามเหรียญหมายถึงช่องทางที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้หลายทาง คุณจะต้องหาวิธีการนะคะ ที่จะทำให้ความฝันของคุณนั้นมันเกิดขึ้นให้ได้นะคะ ความกระตือรือร้นของคุณ ความที่คุณเป็นคนมี จิตใจที่ดี ร่าเริงนะคะ บุคลิกภาพเปิด โอเพนของคุณนั้น จะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนานั้นเป็นจริงได้ แต่มันจะไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้าหรือเกิดขึ้นมาปาฏิหาริย์ มันต้อง มันจะต้องมาจากการที่คุณมีความขยันอดทนมุ่งมั่น และตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นจริง โดยที่บางครั้งคุณอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือจะต้องทำงานเป็นทีมถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ อย่างเช่น อ่ะ ถ้าคุณอยากจะได้แฟน ถ้าคุณอยากจะมีคนรักที่ดีนะคะ ปรารถนาที่จะได้ อ่า ชายในฝันหรือสาวในฝันในสเปคของคุณนะคะ การที่คุณมาพัฒนาปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเองให้มี รูปร่างหน้าตานะคะ ที่มันน่าดึงดูดใจนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีสะอาดสะอ้าน ดูมีเสน่ห์นะคะ ใส่น้ำหอมน้ำหอมเพิ่มกลิ่นที่มันดึงดูดยั่วยวนนะคะ แล้วคุณเนี่ยออกงานไปกับเพื่อนฝูงนะคะ ไปเข้าสังคมหรือไปอยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่นะคะ จะเป็นการที่ เปิดโอกาสให้คุณได้พบกับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอาจจะได้เพื่อนแนะนำ เอ่อ คนให้รู้จักนะคะ แล้วคนคนนั้นก็เป็นคนที่อยู่ในสเปคของคุณ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นถ้าคุณปรารถนาอะไรก็ตาม ขอให้คุณเนี่ยเริ่มมองที่ตัวเองก่อน พัฒนาตัวเองก่อนนะคะ ให้มันได้เวของสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วจากนั้นน่ะคุณก็ลงมือปฏิบัติเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องเข้าสังคมหรือไปพูดจาไปพูดคุย ไปติดต่อหรือไปหา ลู่ทางอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จดังที่คุณปรารถนานะคะ ก็ต้องความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อยากได้อะไรก็ต้องพยายามก็ต้องลงมือทำนะคะ ต้อง take action มันถึงจะได้มาค่ะ Temperance ไพ่ The Devil และไพ่ Judgment การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ เอ่อ จาก จากที่ปกติแล้วเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่ขี้เกียจ หรือว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีต่างๆนานานี่แหละนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณนั้นจะเกิดขึ้นมา แล้วทำให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันจะส่งผลกับชีวิตของคุณนะคะ โดยเฉพาะด้านมืดนะ ด้านที่ไม่ดี ด้านเดวิล ด้านซาตาน ด้านสิ่งชั่วร้ายเนี่ย สิ่งสิ่งนั้นจะสนองกลับมา สู่คุณนะคะ ดังนั้นทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คุณทำอะไรคุณจะได้รับผลของการกระทำของคุณนะคะ แน่นอนถ้าคุณทำความดี คุณจะได้รับผลของการกระทำความดีของคุณ คุณก็จะได้รับบุญนะคะ แต่ เช่นเดียวกัน ถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ คุณต้มตุ๋นหลอกลวง คุณมี การนอกใจอยู่เสมอ หรือว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาการเอางาน ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ชอบติฉินนินทานะคะ เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ สร้างแต่มโนกรรม วจีกรรม กายกรรม คุณก็ต้องได้รับผลของการกระทำของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ได้เวลาพิพากษาแล้วนะคะ ว่าผลของการกระทำของคุณโดยเฉพาะด้านมืดด้านไม่ดีนั้นจะปรากฏออกมาหรือว่าใครที่ทำอะไรไม่ดีไม่ดีเอาไว้ปิดบังเอาไว้นะคะ คุณจะถูกเปิดเผยความลับและสิ่งที่คุณปิดบังเอาไว้นั้นจะถูกประกาศต่อ ชาวโลกนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับการทำนายในวันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานด้านบวกที่อ่านจากหน้าไพ่สื่อให้กับคุณนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็รับไว้เป็นพลังงานบวกเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษ และสำหรับเอ่อเรื่องใดนะคะที่ที่ไพ่ทำนายออกมาแล้วอาจารย์อ่านให้ฟัง แล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นพลังงานลบ ถือได้ว่าเป็นการตักเตือนกัน เป็นการบอกชี้แนะนำนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องแนะนำให้ทำอะไรที่มันถูกต้องนะคะ เพราะว่าการทำอะไรที่มันถูกต้องนั้นมันย่อมปลอดภัย แต่ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันก็ไม่มีใครที่ดีไปหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทุกอย่าง มันก็จะต้องมีบ้างแหละนะคะ ที่ทำอะไรผิดๆพลาดๆไป ก็เป็นการเตือนสติกันว่าระวังนะสิ่งที่คุณทำผิดพลาดหรืออะไรที่ไม่ดีที่คุณทำนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยแล้ว ดังนั้นกลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ถูกต้องก็จะทำให้คุณนั้น มีความสุขมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องพบเจอกับเคราะห์กรรมหรือทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ ที่อันเป็นเนื่องมาจากการกระทำของตัวเราเองนะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เป็น guideline ไม่ต้องไปซีเรียสนะ คำทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ มีการเป็นล้านๆคน คำทำนายบางคำนะคะ ที่ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับ ถือว่าไม่ใช่ทำนาย ไม่ใช่คำทำนายของคุณก็แล้วกัน เอาที่สบายใจ เอาที่ happy ก็แล้วกันนะคะ คำทำนายเป็นคำทำนายพลังบวกนะคะ เป็นการ guideline แนะนำนะคะ อะไรดีก็รับไว้ทำให้จิตใจมีความสุขค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ และขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านของครูเอนะคะ แปดหมื่น กว่าท่านแล้ว คือกำลังใจที่ดีที่สุดของดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ